ต่อเลยครับ เบิ้งคลิปสองต่อเลยครับเนี่ย นี่แหละครับต่อกันนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เบิ้ง ปลาสวายอ่ะ ทวน มื้อนี้ ให้วันพุธเด้อครับเด้อมื้อนี้มื้อหยุดวันปิยมหาราชก็ได้หยุดก็ได้ลงให้เงียปลาครับ หนาดินก็ให้นะครับเด้อบ่ต้องเป็นห่วงเส้นปลามาปลาจะมากินหนาดิน ทางนี้น้ำลึกมันน่าจะกินทุนนะครับ เบิ่งครับปลาสวาย ขี้ข้อกันขึ้นมาหากินเงียนะครับ วันที่ยี่สิบหกเด้อครับวันเสาร์มื้อนี้เปิดวันเสาร์ครับห้องใดมือเปิดวันเสาร์เบ็ดบ่หลายครับวันเสาร์ส่วนมากก็อยู่ประมาณสองร้อยคันนี่ครับ เล่นแบบสบายๆบ่ใหญ่ๆนะครับ บ่ต้องจองครับบ่เป็นหยังครับมายามใดก็ได้เล่นครับ เพราะว่า วันเสาร์มันเบ็ดมันสิน้อยครับผมเปิดมา หลายเที่ยวแล้วครับ ปลาของยังหลายครับนี่ปลาสวายเลยครับนี่ อีกปลาเก็ดปลากินปลาหยังนี่ยังหลายครับ ไฟตกนี่เดือดแน่นอนแหละเหมือนแมตช์นี่ครับ ลองเทสแล้วนี่จะใส่หาใส่หกครับไฟตก อันนี้ให้เงี้ยสวายนะครับเด้อ ตอนนี้ให้เงี้ยสวายไปหยังคือว่าคือให้แต่เงี้ยร้อยแท้เดี๋ยวผมให้เงี้ยสวายครับอยากเลี้ยงสวาย นี่ครับได้ตัวใหญ่ๆครับ คุณให้มันอ้วนให้มันใหญ่ พาพี่น้องเข้านะครับนี่ มันมีหยังหรอครับมีแต่ปลาสวายเต็มหนึ่งแหละครับ อย่าลืมนะครับเด้อเนาะ หมดแล้วครับ เพิ่ง นี่ละหายทั้งนี้ละครับหัวหมูนี่ เพราะว่าปลา เห็นกินดีบ่หัวหมูนี่เห็นบ่เนี่ย มันก็มีทั่วบ่อครับมันบ่ว่าอยู่จุดเดียวครับปลา โอ้ยกัดมือแหมงเอ้ยมันเห็นว่ามันขี่กระเดียนบ่ เอากินเข้าไป กินเข้าไป ที่ สิบหกวันเสาร์ยี่สิบหกเจอกัน นี่นะครับปลาเมืองปลาสวายครับเอ้ยตบหัวก็ได้ แต่ว่าปลาสวายบ่ใหญ่บ่หลายครับหลายตันนะครับเด้อ บ่ต่ำกว่าสิบตันแล้วครับปลาสวายของบ่อใหญ่นี่ นี่ครับ พุ่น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 